สวัสดีค่ะ ชื่อลุงนภาแสงน้อยค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกนะคะ เป็นคนจังหวัดจันทบุรีค่ะ แต่มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยองได้ 6 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนะคะ นกทำงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นนักธุรกิจอินดีมค่ะ นกทำงานประจำควบคู่กับทำธุรกิจอินดีมนะคะ เพราะว่าการทำงานประจำงานหลักของเรานะคะ มันเสี่ยงเกินไปค่ะ นกเชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนนะคะ คงได้เจอพิษจากโควิดแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง นกก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่โดนผลกระทบจากสถานการณ์โควิดค่ะ โดนลดค่าแรงนะคะ OT ก็ไม่มีนะคะ รายได้ทางเดียวนะคะ ไม่พอกับค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นหนี้นะคะ ติดลบนะคะ ถ้ามีรายได้กระเป๋าที่2ที่3 ในธุรกิจอินดีมนะคะ ก็พออุ่นใจได้ค่ะ อยากเกษียณเร็วขึ้นนะคะ ไม่อยากทำงานไปจนถึงอายุ 65 แล้วเกษียณค่ะ อยากเกษียณภายใน 3 ปีค่ะ และจะได้ออกไปใช้ชีวิตนะคะ ได้มีอิสระภาพทางด้านเวลา การเงินและสุขภาพค่ะ ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและคนที่รัก ได้มีเวลาอยู่กับลูกนะคะ ในส่วนตัวนกนะคะ นกไม่ได้อยู่กับลูกนะคะ นกก็จะทำตรงนี้ค่ะ เพื่อจะได้ไปมีเวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับลูก มีเวลาให้ลูกมากขึ้นนะคะ ทำจริง ได้จริง เงินเข้าทุกวันศุกร์ค่ะ แล้วทางบริษัทนะคะ มีระบบส่งต่อ มีระบบการทำงานให้เราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประธานทีมผู้บริหารของบริษัทอินดีม น่ารักเป็นกันเองมากค่ะ เราอยู่แบบเป็นครอบครัวนะคะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ ประทับใจในอินดีมมากเลยนะคะ ทำอินดีมได้มากกว่าเงินนะคะ ได้เพื่อน ได้พี่ ได้น้องนะคะ ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ได้คอยช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันค่ะ เป็นครอบครัวที่2ของเราได้เลยค่ะ อยากปลดหนี้ให้หมดนะคะ อยากมีรายได้แบบ passive income ค่ะ มีเงินไหลเข้าบัญชีโดยไม่ต้องทำงานค่ะ อยากมีอิสระภาพในการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของเวลา การเงิน และสุขภาพค่ะ ถ้ามีเงินแล้วนะคะ เราก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ เราก็จะมีความสุข ความสุขก็จะตามมาค่ะ มีเวลาการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากขึ้น อยู่กับลูกมากขึ้นค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจในบริษัท มั่นใจในระบบ มั่นใจในทีมผู้บริหาร มั่นใจในสินค้า และที่สำคัญนะคะ มั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าตัวเองทำได้แน่นอน และที่สำคัญนะคะ นกเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริงค่ะ เข้ามาเลยค่ะ มีโอกาสแล้วเข้ามาเริ่มลุยได้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ นกจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปค่ะ หรือติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เขาจะพาคุณไปปลดหนี้ค่ะ แล้วสร้างรายได้กับธุรกิจอินดีมค่ะ
Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ